วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำผัดเต้าหู้เสฉวนกันนะคะ กับข้าวเย็นวันนี้ผัดเต้าหู้เสฉวน นี่ก็มีเต้าหู้ นี่เป็นเต้าหู้ชีสนะทุกคน มีชีสข้างในไปได้มาจากร้านจีน ก็จะมีปกติจะใช้หมูสับ แต่แฟนเป็นคนมุสลิมก็เลยต้องกินไก่ ใช้เป็นไก่บดแทน ก็จะมีหอมซอยพริกกระเทียมสับ แล้วก็แป้งละลายน้ำ เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้เลย พริกไทย น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำแต่งสีนิดหน่อย แล้วก็น้ำมันงาเพิ่มกลิ่นความหอมอร่อย วันนี้มาชวนทำผัดเต้าหู้เสฉวนกิน เต้าหู้ตัวนี้อร่อยมากเลยนะคะทุกคน ข้างในเป็นชีสค่ะ ชีสกับนม อร่อยมาก ชอบซื้อมามา